หลังจากนั้นก็จะเป็นยูยอดไอคิว ยอดไอคิวสิทธิ์ครูวัด อยู่ในสภาพพร้อม กับยอดสนั่นเกียรติพรชัย เอา เปิดเกมมาไม่ว่าอะไรแล้วไหมไม่ได้คุยเลยลุยอย่างเดียว ไม่ต้องคุยแล้วลุยอย่างเดียวเลยอะ หัวใจหัวใจ ตอนนี้แฟนๆเริ่มหนาแน่นนะครับเริ่มแน่นแล้ว มาให้กำลังใจของ ทีมงานโปรโมเตอร์จัดวันนี้โอ้โหสุดยอดชกเสร็จมารับค่าตัวเลยครับ รับค่าตัวที่ มุมท่านกำนันดวนเชียงขวัญนะครับทีมงานโปรโมเตอร์ นี่รับค่าตัวที่นี่ แดงขึ้นมาแล้วครับคู่ต่อไปน้ำเงินทำเวลานิดนึง วันนี้มวยเยอะนะครับ เผื่อว่าจะทำนางเอกหมอลำเขาเต้นมั้ง ประมาณตีสี่อ่ะ <laughs> เอ้ย อย่าปล่อยให้เจาะยางโล่งๆครับอันตรายครับ ใช้กรรมการหนุ่มรูปหล่อครับ ทีมงานพัฒนก ไม่ต้องห่วงอาจารย์ศักดิ์ชัยตั้งยศวิไลเนี่ยไม่ต้องห่วงเอ้า โดนโดนตัดล่างครับ หมดยกที่หนึ่งครับ อาจารย์บ๊อบบี้ครับมโหรี มโหรี ทีมงานปีสดไม่ต้องห่วง เทวดาห้าห่วงยอมมาแล้ว ประเภทหัวใจใหญ่กว่าตับโอ้โหโดนเข่า อ้าวคีบคีบ คีบแล้วต้องเข่าเนี่ยโอ้โห เป็นมวยใหม่ๆครับต้นกล้าของมวยไทย ต่อยโอ้โหโดนต่อยขวาจิ้ม จะเข้าไปก็กล้ากล้ากลัวกลัวเหมือนกันครับ ต่อยหมัดขวาอีกทีนึง พยายามเหลือเกินนะ พยายามจะโต้นะครับยกที่สองแล้ว โดนเข่าดักไว้อีกทีนะ ดูพยายามจะต่อยหมัดขวา เสียหลักนะ โอ้โดนแล้วมืนเลยโดนแล้วมืนเลย พยายามจะเจาะยางแล้วก็โอ้ย โดนเจาะยางนะ ยังไม่รู้อ่ะยังไม่ซึม ยังไม่รู้อ่ะยังไม่ซึม ขวาตีเข้าขวาอีกทีนึง โดนต่อยมันทนเหลือเกินทนเหลือเกิน โอ้พยายาม อ้าวอ้าวโดนโดนทีบด้วยโดนเข่าเข่าซ้ายเข่าขวาอีกทีนึง หมดยกที่สอง คู่นี้ครับท่านผู้ชม ยกสุดท้ายนะครับ มาดูยกสุดท้าย ผู้สื่อข่าว ท่านเลขานำพิชิตมวยสยามครับเบอร์หนึ่งของภาคอีสาน ตัวจริงเสียงจริงครับ ตอนนี้ดังไปทั่วประเทศไทยแล้ว ตอนนี้ เอฟ ซี ของ ทางด้านนำพิชิตมวยสยามเนี่ยวันละสี่ห้าหมื่นคนโอ้โห รับเลยรับเละเลย สี่ห้าหมื่นคนต่อวันนะ นักสู้มวยสยามเนี่ยตัวจริงเสียงจริงครับแฟนเพจแฟนนั้นหมดยกที่สามครับ มวยแต่พูดกับนำพิชิตได้หมดยกแล้ว ปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บไม่ไหว ชูมือ แดงครับเป็นฝ่ายชนะไปด้วยคะแนน นี่นะครับสุดยอดนะครับนี่คือ สดๆเลยนะครับนี่นักสู้มวยสยาม